3 2 1ให้ก่อนดิ
พร้อม3 2 1
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ อยู่กับ Street Hoop Official นะฮะ ก็มาอีกแล้วรอบนี้นะ อยู่กับรองเท้ารุ่นใหม่ล่าสัตว์ เอ้ย ล่าสุดเนี่ยตืดไปก่อนหนึ่งทีนะ อยู่กับ Way of Wade นะครับ 8083 เป็นไง
ตัว Ultra
ที่เป็นตัว Ultra นะ ก็จะมี 2 รุ่นนะครับ มี Regular อีกตัวหนึ่งนะ
ใช่
ก็ โดยรวมๆคู่นี้กระแสมาดีมากเลยครับ เพิ่งมาสดๆร้อนๆ เราก็ได้จัดมาแล้วก็ test กันไปที่เรียบร้อยแล้ว
test อย่างหนักหน่วงมาก
นะครับ คุณเกง test แบบเต็มระบบนะ
เต็ม steam เลยครับผมวันนี้
โอเค ก็ใครอยากรู้ส่วนไหนก็คอมเมนต์ถามกันมาได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นร้านที่ซื้อหรือว่านั่นนู่นนี่คอมเมนต์เดี๋ยวไปตอบคอมเมนต์แล้วกัน เน้นไปที่อยากรู้อะไรคอมเมนต์มานะครับโอเค มาเริ่มกัน รองเท้าคู่นี้
Cushion
cushion มาเริ่มกันที่ cushion ก่อน
cushion ก่อนเลย
cushion คู่นี้นะฮะคุณแกงลื้อเลยได้เลยนะคุณแกง
cushion ครับ
ผมต้องลื้อไหมลื้อคู่เดียวก็พอคุณลื้อดีกว่า
มา อ่ะได้ cushion ข้างใน
อาจจะแน่นหน่อยรอแป๊บแน่นแน่นบับบับ
โอ้โห เขาเรียกว่าอะไรนะ insole ใช่ไหม
Insole คู่นี้ระบบ cushion ผมเล่าก่อน
insole
cushion ของคู่นี้จะเป็นบูมทั้งแผ่นนะครับ insole นะ insole ของมันก็จะเป็นบูมทั้งแผ่นเดี๋ยวรอคุณแกงแงะไปหนึ่งนะอาจจะใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนะฮะรอกันไป
แงะแป๊บนึงครับ นี
โอเคมาแล้ว
่ มาแล้วครับ
insole ของWay of Wade 808 3 Ultra นะครับ
3 Ultra
ก็จะเป็นบูมทั้งแผ่นนะนี่ดูนะแล้วก็รุ่นนี้พิเศษตรงที่ถ้ารุ่นเก่าอ่ะมันจะเป็น TPU แค่ตรงนี้นะ
จะเป็น TPU แค่กลางเท้านะครับรุ่นเก่า
นิดหน่อย รุ่นนี้ก็คือเสริม TPU ขึ้นมาให้มันเต็มเท้าเลยนะครับกันเท้าบิดนะกัน
ถึงหน้าเท้าเลย
insole ยวบ insole ตันนะซึ่งผมว่ามันแก้ปัญหาได้ตรงจุดแล้วก็ตอบโจทย์มากๆสำหรับ insole นะครับความรู้สึกของคุณแกงใช้บูมตัวนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ใน Way of Wade All City 11 เคยลองแต่ไม่ใช่
เป็น full length boom
ใช่มันเป็น Full Length Boom
ซึ่งมันไม่ใช่เป็นตัวที่เราสัมผัสโดยตรงใช่ไหม
ใช่ครับแต่พอผมมาลองตัวเนี้ยตัวบูมตัวนี้ บอกเลยว่ามันรับหน้าเท้าดีมากรับข้างเท้า กันถลายได้ดีมากเวลาเราวางเท้าลงไปเนี่ยคือเต็มเลยแล้วเวลาเราเบรกไม่มีการถลายเลยครับ แล้วเวลากระโดดหรือเวลาออกตัวเนี่ย มันให้ความรู้สึกแบบ มีแรงดีดกลับแต่ไม่ได้ดีดกลับจนแบบเหมือนน่ากลัว
เรียกว่าเป็นแรงส่งดีกว่าส่งกลับมานิดหน่อยเพื่อให้รู้สึกแบบการตอบสนองกับเท้าดูดีขึ้น
เป็น ใช่ ใช่
ใช่ไหม
แต่ผมชอบตรงที่ว่า บูมแผ่นเนี่ยแผ่นบูมเนี่ยมันรับกับเท้าได้ดีมาก
อ๋อคือมันมี
แบบเป๊ะๆเลย
ขอบเพิ่มขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ครับมันจะมีขอบมารับ
ให้พอดีทรงเท้า
ทรงเท้าเราพอดีเลยซึ่งหายห่วงเลยครับ คือด้านในไม่มีการถลายแน่นอน ไม่ว่าจะเบรกหรือจะอะไร
มันไหมคุณนี้ใส่วิ่งมันไหม
โอ้
คือทุกคนอาจจะเห็นใน intro ไปแล้วนะซึ่งผมทำ preview ไปที่คุณแกงใส่นะครับซึ่งไปดูได้นะในคลิป short นะก็เสียงกรีดร้องนี่สุดยอดมากแล้วก็ระบบความนุ่มเนี่ยผมบอกเลยนะผมแอบจิ้มของคุณแกงนะคนละไซส์กันแหละแต่แบบจิ้มอยากรู้เฉยๆว่าแบบหน้าสัมผัสเป็นยังไงซึ่งผมก็รู้สึกว่าโคตรว้าวเลยนะก็เลยไปบอกคุณแกงว่าคุณแกงมันต้องลองว่ะแล้วคุณแกงก็ได้ไปลองมาแล้วแบบสุดยอด
จิ้มกับ ผมบอกเลยว่า
cushion นี้แบบ
แบรนด์จีนนี้ไม่ธรรมดาครับ
เขาเท่นะ
ใคร
แบรนด์จีนนี่
ยังไม่ลองลองดูเผื่อคุณติดใจ
อ่ะ โอเคทีนี้ cushion ให้คะแนนเท่าไหร่
cushion เหรอ โอ้ ถ้า10นะ ผมให้8 ถึง 9เลย
8 ถึง 9เลยอ่ะคุณ
ใช่ครับให้แบบเต็มๆเลย
คิดว่ามันต้องปรับปรุงเรื่องอะไรอีกบ้าง
โอ้ปรับปรุงเหรอ
ใช่
ส่วนตัวนะ
หรือว่าดีอยู่แล้ว
ดีอยู่แล้วแต่ผม ในความที่ว่าผมติด Air Zoom เนาะ
คุณติดไนกี้
ผมติด Air Zoom ประมาณนั้น
<laughs> คุณติดไนกี้ติดตีนคุณติดไนกี้อ่ะเอาง่ายๆคุยกันตรงๆ
ประมาณนั้น ประมาณนั้น คือติด Nike มา แรงดีดของ Nike มันเยอะกว่าจริง
ในความที่มันเป็นซูมอ่ะนะเป็นแอร์ก้อน
ใช่แต่ ความปลอดภัยอ่ะ ผมให้ Way of Wade ตัวนี้นะ ให้เยอะกว่าเหมือนแบบว่าถ้าของ Nike เนี่ย
ก็ง่ายๆก็คือ8 ถึง 9
ใช่
ส่วนตัวนะครับ
ส่วนตัวแล้วกันเนาะส่วนตัวเรื่องนี้
อ่ะโอเคต่อมา cushion เสร็จแล้วไปที่ upper ต่อนะครับ
ไป upper ครับ
upper รุ่นนี้เหมือนเดิมรู้สึกว่าจะเหมือนเดิมเลยนะก็คือเป็น mesh หน้าผ้าจะเป็น mesh นะครับ
เป็นเมตร
นี่
ระบายอากาศ
นะ
เหมือนจะดี
เหมือนจะดีเอา
เหมือนจะดี แต่เท่าที่ผม
เล่าสู่กันฟัง
test มาผมเป็นคนเหงื่อเยอะเนาะ
ซึ่ง mesh นี่ใช้ในหลายรุ่นนะครับแล้วรุ่นนี้ก็จะมีผสมกับพลาสติกบ้างอะไรบ้างนะเพื่อความคงทนของเขาในแต่ละส่วนซึ่ง
ใช่ เป็นพลาสติก
ช่วงกลางเท้าตรงเนี้ยเนี่ยมันก็จะต้องเสริมนู่นนี่นั่นหน่อยเพราะว่าอาจจะนิ่มง่ายอะไรง่ายนะแล้วก็ข้างหน้าเท้านะครับเนี่ย ทำให้มันแบบระบายเหงื่อออกง่ายนะครับเราจะเห็นได้ถึงรูเลยนะเห็นเป็นรูเลยใช่จะระบายอากาศดี
รูเยอะมากครับ รูเยอะมากๆ
ซึ่งหลังๆมานี่ Way of Wade ก็นิยมในหลายๆรุ่นนะครับนะโอเคคุณแกงว่าต่อความรู้สึกของ Upper รุ่นนี้คู่นี้ว่าไป
Upper สำหรับผมเลยงอเท้าง่ายครับ
อ้าวลงรองเท้าง่ายโอเคเนี่ยนะ
เวลาออกตัวเวลาวิ่ง อันนี้ไม่มีบูมอยู่ข้างในนะนี่งอแบบเห็นเลย
มีอ๋อนี่ไม่มีบูมโอเค
ใช่คือยังไม่มีแผ่นรองจากข้างในนะ
ครับ
งอเท้าง่ายมากขยับเปลี่ยนทิศทางอะไรสะดวกครับ ไม่มีปัญหาหน้าผ้าไม่ได้ล้างเกินไปถือว่าพอดีกับทรง
คำถามเดียวสั้นๆกัดไหมคู่นี้กัดไหม
สั้นๆเลยนะ กลับไหม
กัดไหมกัด
ไม่กัดครับมันนิ่มมันนิ่มครับด้านข้างผมอาจจะพอดีนะแต่มันนิ่ม
โอ้ไม่กัดเหรออุ้ย เอาหรือว่า ตรงไซส์
ตรงไซส์ครับ
upper ไม่กัด
upper ไม่กัด
ไม่เหมือนคู่นั้น
ไม่ ใช่เลย
คู่นั้นก็กัดหมดไม่สนลูกใคร
คู่นั้นกัดยับครับเบรกทีนึงคือกรีดร้อง
โอเค upper ค่อนข้างที่จะแก้มาได้ดีแต่ว่าเราอาจจะเป็นแบบคือเรียกว่ายังไง mesh ตัวนี้อาจจะตรงโจทย์ตรงใจกับเราสุดนะซึ่งมันไม่มี shank plate ไม่ใช่ไม่มี outrigger ที่ หนาจนเกินไปนะครับ
outrigger ไม่ได้หนานะ
แล้วก็เป็น outrigger ที่พอประคองฐานเท้าซึ่งข้างล่างในตัว
ไม่ได้หนา
insole เนี่ยมันก็จะมี
ใช่แต่เหมือนที่บอก
ตัวประคองฐานเท้าเราอยู่แล้วเนี่ยตัวเนี้ย
ใช่มันจะมีตัวประคองอยู่แล้วเพราะฉะนั้น outrigger ไม่จำเป็นเลย
ก็ มีนิดหน่อยเพื่อให้แบบ
เล็กๆเล็ก
ช่วยเสริมให้มันไม่หลุดออกจากฐานเท้า
ๆใช่ครับ
โอเคทีนี้ upper จบต่อนะ
ล็อกดาวน์ support
lockdown support ไหมครับเชือกโอเคมาว่ากันเลยเรื่องเชือก
โห แงะเลยมา
แงะเลยเหรอคุณเอามาว่ากัน
แงะเลยมา แงะเลย เอามา
เอากันง่ายๆก่อนว่า lockdown support ก่อนจะไป lockdown support
อ่ะ
เชือกหลุดง่ายไหม
โอ้เชือกแบนรู้ๆกันอยู่ครับเชือกแบนหายห่วง
เชือกแบน ผูกหลุดง่ายไหมอ่ะ
ผูกครั้งเดียวอยู่ครับ
ครั้งเดียวอยู่
ครั้งเดียวอยู่เลย
แต่เป็นว่าแก้โจทย์มาดี
เพราะว่า ใช่เชือกแบนแต่ว่าเปียกเหงื่อเท่าที่ผมลองนะเปียกเหงื่อก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ
คุณแกงเป็นคนเหงื่อเยอะมากอันนี้คือ่ประเด็นหลักๆนะครั่บเหงื่อเยอะก็ไม่ได้ช่วยให้
ใช ใช
มันหลวมง่ายแต่อย่างใดก็แสดงว่า
มันก็ไม่ลื่นเลย
ถ้าเราดึงแน่นพอนะครับมันก็จะช่วยให้เราล็อกดาวน์ได้ดีขึ้นนะ
ตัวล็อกดาวน์เรามาพูดถึงอะไรลิ้
ลิ้นดูลิ้นกันหน่อย
นก่อนลิ้นนะครับเขาจะเย็บติดกับเขาเรียกตัวอะไร
ตัวลิ้น
ตัวเกือบ โซข้างในอ่ะตัวด้านในตรงนี้เลย
เป็นทรงซ็อกนะซ็อกแบบสวม
เป็นซอกแบบสวมเข้าไปตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นลิ้น
ไว้ซูมให้ดูแล้วกันเดี๋ยวเขา insert
ไม่รั่วแน่นอนครับลิ้นไม่เบี้ยวไม่บูดไม่เบี้ยวคือล็อกอยู่
อ๋อ โอเค ปัญหานี้นะ
ชัวร์
ปัญหาลิ้นเบี้ยวเนี่ยคุณอาจจะเจอในรองเท้าที่เป็นตัว sole เนี่ยหลายรุ่นนะครับตัว insole เนี่ย
ใช
ซึ่งตัวนี้เขาก็มีเชือกตรงนี้นะบริเวณนี้นะมาแก้ปัญหาเรื่องเวลาเราใส่เนี่ยลิ้นก็จะไปเบี้ยวนะครับ
่ ตัวล็อกตรงนี้นะครับเล็กๆตรงนี้
มันจะมีอยู่รุ่นหนึ่งที่ลิ้นเบี้ยวง่ายใครรู้คอมเมนต์มาบอกหน่อย <laughs> ถ้าทายถูกก็เดี๋ยวตบมือให้ อย่างนี้เลยถ้าใครทายถูกนะ ก็แก้ปัญหามาได้ดีเรื่องลิ้นไม่เบี้ยวคู่นี้ลิ้นไม่เบี้ยวแน่นอนแล้วก็ lockdown support อย่างที่บอกมัดกระชับไหม
กระชับเลยครับมันจะมีนี่ที่ผมแถมเท่าที่ผมเจอมานะมันมีกันลื่นให้ด้วย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่คุณมันมีกันลื่น
นี่มีกันลื่นตรงนี้ด้วยเล็กๆตรงนี้ตรงนี้
คู่นี้นะฮะมันมีกันลื่นมาให้มันเซอร์ไพรส์มากมันเก็บเล็กเก็บน้อยดีนะ
ใช่ มันมีกันถลายข้อเท้าครับประมาณนั้น
ใช่ คือรองเท้าบางรุ่นที่มันไม่มีตัวนี้นะเดี๋ยวค่อย insert แล้วกันมันจะมีปัญหาเรื่องเท้ายกคุณผู้ชมก็คือ เท้ากับถุงเท้าอ่ะ มันจะยกแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยออกมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยซึ่งตัวนี้นะครับเขาแก้มาให้มี
จะมีกันลื่นให้เล็กๆ
ข้างหลัง รองเท้าที่ low cut เนี่ยมันไม่ได้โอบกระชับขึ้นไปถึงข้างบนถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่เท้ามันยกได้บ้างก็มีบางทีที่เราบางทีมัดเชือกไม่ดีพอแต่รุ่นนี้หายห่วงกันครับนี่มันมีมาให้ด้วยซึ่งว้าวมาก
มีซ้ายขวาเนาะ
ตัว Ultra นี่ผมรู้สึกว่า ผม
ต้องโดนครับ
โคตรชอบเลยนะ
บอกเลยว่าต้องโดน
ผมจับของคุณแกแล้วผมโคตรชอบผมยังอยากมีของเป็นของตัวเองเลย
ต้องโดนต้องโดน
อิจฉานะที่เลือกผิดรุ่นไปหน่อย <laughs> แต่ว่าคุณแกงนี่ถือว่าซื้อหวยถูกนะ <laughs> โคตรเก่งเลย ทีนี้ล็อกดาวน์มาดูก็
ต่อ
heel counter ด้วยต่อเลยนะ heel counter คู่นี้
อ่ะ
แบรนด์จีนไม่ต้องพูดถึง
โป๊ก <laughs> แข็งโป๊ก
upper นี่ ว่าโหดแล้วเนี่ยมันเจอเขาเรียกว่า heel counter นี่คือโอ้โหเตะตีนแตกอ่ะเหมือนกันเหมือนกับ
Heel counter
All City เลยเหมือนกับตระกูลอื่นที่เราเอามาลองเลย
แข็งแรงครับ แข็งแรงบอกเลยว่าแข็งแรงมาก
แข็งแรงมากเลยครับแบบแน่นปักๆอ่ะ
แข็งแรงมาก บีบได้เลย
ที่สุดอ่ะซึ่งมันแข็งแรงตั้งแต่ตัวนี้นะมันมีคาร์บอนไฟเบอร์มาช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับส้นเท้าทำให้ส้นเท้าไม่บิดนะครับแล้วก็เสริมไปถึงความแข็งแรงให้กับตัวข้างหลังที่เป็นเอ็นร้อยหวายอ่ะนะมันล็อกไม่ให้แบบหลุดออกจากฐานเท้าแล้วก็อยู่มั่นคงนะให้เขารู้สึกปลอดภัยแน่นอนสำหรับคู่นี้
ใช่มีคาร์บอนไฟเบอร์ครับเสริม
ซึ่งจะต่างจากไอ้คู่นั้นอ่ะไอ้แบรนด์นั้นอ่ะไอ้ที่มันดึงได้อ่ะ
ไอ้นั่นแหละ ไอ้นั่นแหละไอ้นั่นแหละที่มันเด้งๆหน่อยอะ
คู่นั้นแหละ ไม่เอ่ยชื่อหน่อยแล้วกัน ก็ตามนั้นนะสำหรับ Lockdown Support คุณให้เท่าไหร่รู้สึกความกระชับที่คุณได้รับจากมันความรู้สึกที่แท้จริง
Lockdown support เหรอ
ใช่แล้ว
ปลอดภัยไหมผมให้ปลอดภัยนะแต่ มันยังมีขัดอยู่บ้างผมอาจจะให้สัก7ดีกว่า
ตรงไหน โอ้โห7เลยเหรอ
ตรงไหนเหรอ
แล้วตามความรู้สึกจริงๆ
เท่าที่ผมลองเนาะ มันล็อกข้อเท้าดีจริงครับไอตัวกันเลื่อนเนี่ยใช้ได้ผลจริงแต่ว่าเหมือนแบบว่าเราพุ่งไป เหมือนแบบอยู่ๆพุ่งไปเลยอ่ะมันจะมีหลุดบ้างหน่อยๆ
ออกตัวเร็วเร็วเกินไปคือเอาง่ายๆบางครั้งเรา
ใช่ จะมีหลุดบ้างหน่อยๆหรืออาจจะเป็นผมอาจจะรัดไม่แน่นด้วย
ไม่ลงล็อก
ใช่ใช่ใช่เหมือนแบบ เท้ายกขึ้นมาจากไอ้ตัวเนี้ยนิดนึงเนี่ย
อ๋อแล้วเราก็ไปแล้วใช่ไหม
ใช่จะไปเลยทันทีเพราะว่ารองเท้ามันค่อนข้างตอบสนองได้ดีเลย
ใช่บางทีมันส่งเราเร็วมากนะครับมันแบบ
ใช่
ฟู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 เลยนะแบบ
มันอาจจะไม่ดีดไม่เด้งหรอกมันอาจจะเป็นที่เรานี่แหละ
โคตร <laughs> เราบางทีเราก็จัดระเบียบตัวเองไม่ดีว่างั้น
ใช่เราอาจจะรีบไปครับ
เรารีบกลับไปหวดเขาไปหน่อย
ใช่
<laughs> โอเคได้
ต้องรีบป้องกันต้องรีบป้องกัน
นะ ก็ทีนี้มาถึงพระเอกของงานคุณผู้ชม หลายคนอาจจะได้ฟังเสียงมันไปแล้วในคลิป
จิตจัดจิตจัด
ขนาดผมใส่ดนตรีเข้าไปแล้วนะผมรู้สึกว่า เสียงมันแม่งกรีดร้องทะลุดนตรี sound ออกมาเลยนั่นคือ traction มันครับ
Traction ครับผม
traction รุ่นนี้เป็นอะไรแล้วนะ Tough OS
ทับ OS
นะเดี๋ยวอธิบายก่อน Tough OS ที่มาจากไหนมันมาจากไอตัว Wade Fission 8 ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด
Vision 8
เป็นตัวแรกที่เอามาใช้ซึ่งมันใช้กับ Outdoor ได้ดีมากๆนะครับก็เลยต่อยอดมาต่อที่ Wade 8083 Ultra และ Wade 083 ตัว Regular นะซึ่งมันสุดยอดจริงๆเล่นใน indoor แม่งโคตรเอาอยู่เรียกได้ว่ากรีดร้อง
กรีดกราดกันเลยดิกรีดกราดเลย
มันกรีดร้องแบบเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตสะใจมากคุณผู้ชมนะเสบหูแบบสนั่นนะยิ่งตัวนี้นะครับเล่น outdoor ได้ดีนะแล้วก็เล่น indoor ได้สุดยอดผมบอกเลยว่า Tough OS นี่คือเทคโนโลยีพื้นที่แบบ
เอาอยู่
เอาอยู่ทุกสนามจริงๆแต่ความคงทนก็ตามการใช้งานนะผมว่าถ้าเราเป็นคนเล่นปูนหนัก
เอาอยู่ เอาอยู่
outdoor ยังไงไม่มีพื้นรองเท้าคู่ไหนที่ทนปูนได้ที่สุดในโลกอยู่ที่ว่าทนได้มากนานแค่ไหนซึ่งดูดอก ดอกลึกอยู่
ลึกนะค่อนข้างลึกเลยครับค่อนข้างลึกเลย
นี่วิเคราะห์อันนี้เป็นข้อวิเคราะห์คู่นี้เรายังไม่ได้ลอง outdoor นะแต่ตัว Regular ได้ลองแล้วแต่อาจจะเล่าให้ฟังว่าพื้นน่ะลึกนะครับวัสดุค่อนข้างจะ ไม่ถึงกับแข็งแรงมากแล้วก็ไม่ได้ถึงกับอ่อนแอซึ่งมันอยู่ในระดับกลางบดถามว่าถ้าบดไม่หนักผมว่าก็อาจจะใช้ได้นานหน่อยแต่ถ้าเป็นคนบดหนักการลงหน้าเท้าหนักๆส้นเท้าหนักๆยังไงก็ไปอยู่แล้วตามอายุการใช้งานตามกาลเวลาแต่ถามว่าเล่นได้ไหม
แข็งแรงเลยแหละ เบรกหนักๆ
โคตรดีแล้วโคตรเอาอยู่เลย
เอาอยู่นะครับ เอาอยู่แน่นอนเอาอยู่ทุกพื้น
ผมบอกเลยว่าคู่นี้เบรกอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยไปดู insert กันนะผมบอกเลยว่ามันอยู่จริงๆนะมันดังเอี๊ยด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 ชอบมากเลย traction นะครับก็ถ้าโฟเอสเป็นอะไรที่ว้าวมากซึ่งโอ้โหแม่งคิดมาได้ยังไงวะแบรนด์จีนี่ traction แม่งเอาอยู่ทุกคู่ไม่ว่าจะเป็น่เทคโนโลยีตัวเก่าผมก็บอกว่ามันดีอยู่แล้วนะแต่กับตัวใหม่มาก็คือแม่งเอาอยู่ทั้ง
ใช
indoor และ outdoor ซึ่งมันเป็น two way two way เลยนะคุณสามารถใส่ไปเล่นไหนก็ได้แต่ถ้าไปลุยปูนมาแล้วไปลุย outdoor มาแล้วสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องปาดฝุ่นหน่อยเพราะว่าฝุ่นกับสนาม indoor มันไม่ถูกกัน
ใช
สุดท้ายแล้วก็ดูแลความสะอาดของพื้นให้ดีก็เอาอยู่หมดนะครับไม่มีแบบ
่
คือ traction นะจากที่ผมลองผมให้แม่ง 10 M10 อ่ะ ผมให้หมดอ่ะคุณให้เท่าไหร่
traction แบรนด์จีน traction แบรนด์จีนนี้
10 M10 หมดไว้ใจได้อ่ะ
ให้เต็มไปเลย
traction อ่ะ
ให้เต็มไปเลยเรื่อง traction
แบรนด์ของลีหนิงนะสุดจริงๆ traction
ใช่สุดมากครับ
ทุกรุ่นที่เคยลองมาไม่ว่าจะเป็น All City ใช่ไหม
ออสตี้11
แล้วก็มันมีที่ผมเคยแอบลองแต่ไม่ได้เอามารีวิวก็คือ wow 10 ก็คือ Way of Wade 10 นะ traction มันก็โคตรดีมันสุดยอดจริงๆนะครับโดยรวมคู่นี้จากประสบการณ์จริงที่คุณแกงใช้
ปัญหาเดียวเลย
คิดว่าซื้อซ้ำไหม
ซื้อซ้ำไหม คุณค่าที่คุณคู่ควรเลย
อย่างนั้นเลยเหรอ
คุณค่าที่คุณคู่ควรใส่สนุกครับปลอดภัย
คือ คู่นี้
ปลอดภัย10ให้สัก7-8ถือว่าปลอดภัยแต่ใส่สนุกนี่ให้เต็มไปเลยครับ
ก็คือมัน
ความมัน
โดยรวมมันทำงานร่วมกันแล้ว ออกมาค่อนข้างดี balance นะครับไม่ว่าจะเป็น shank plate carbon fiber ที่ได้มารุ่นเก่าไม่มีนะ
แข็งแรงเลยครับแข็งแรง
รุ่นเก่าไม่มีนะบอกก่อนนะ 8082 ไม่มีนะครับคาร์บอนไฟเบอร์ที่เสริมเข้ามาให้ตัว
บอกเลยว่าให้มาแข็งแรง
Ultra เนี่ยทำให้กลายเป็นรองเท้าที่แบบ ราคามันเท่าไหร่เองอะ 3,000 กว่าบาท 3,000 ปลาย
3,800 4,000 ไม่เกิน
ก็
4,000
มันคุ้มราคามากคุณผู้ชมที่จะซื้อมาใส่แล้วก็คิดซะว่าถ้ามันลดราคาอีกผมคิดว่ามันเป็นคู่ที่น่าซื้อมาใส่มากๆ performance มันดี
ซื้อมาใส่ซ้อมใส่แข่งได้หมดเลยครับ
นะครับ ได้หมด
คุ้มค่าคุ้มค่าคุ้มราคา
มันตอบสนองดีความทนทานมันก็พอสมควรนะครับตามราคานะซึ่งรุ่นนี้ก็ อาจจะมีสีใหม่ออกมาอีกมากมายแต่ว่าด้วยความที่เรารีบเราก็เลยเอาสีขาวสะอาดแบบนี้มาไงชื่อนี้ชื่อว่าอะไรออกซิเจนใช่ไหม
ออกซิเจน
มันก็จะมีเนี่ยเล็กๆน้อยๆเอามาดูที่ detail กันดีกว่า
เล็กๆน้อยๆ detail แถม
detail แถมเรื่อยๆก็คือมี O2 นี้นะฮะ
มี O2 ข้างเท้าด้านในนะครับมีคำว่า
ใช่
O2 ซึ่งเป็น
มีคาร์บอนไฟเบอร์มีนั่นนู่นนี่มี
ชื่อรุ่น มีคำว่าคาร์บอนไฟเบอร์ข้างเท้าด้านนอก
โน้ตดนตรีใช่
มีโน้ตดนตรีด้านหลังครับ
ดูไว้
แล้วก็ที่ลิ้นนี่ไง 8083 นะ 3ขีด 8083แถม
ลิ้นเป็น808 3 3 ขีด ใช่ นะครับ แถมแล้วก็โอเคท้ายคลิปมา เราจะเอามาเทียบกันเล่นๆกับเศษซากอารยธรรมนะครับนั่นก็คือ
เศษซากอารยธรรมครับผม8082ครับ
8082นี่คือซากอารยธรรมนะฮะ
อ่ะเรามาเทียบกัน
ใช้งานมาอย่างหนักหน่วง
ในหัวข้อเลยไหม
เอา อย่างนี้ก่อนเมื่อกี้เราพูดถึงไปแล้วว่ารุ่นเก่ามันไม่ได้คาร์บอนไฟเบอร์นะเอาคุณดู
โอเค
นี่มันเป็น TPU นะฮะรุ่นเก่าอ่ะรุ่นก่อนเราได้แค่ TPU นะ
TPU กลางเท้านะครับ
ใช่ TPU กลางเท้าแต่รุ่นนี้เราได้คาร์บอนไฟเบอร์ครับในราคาที่ถูกกว่าเดิม
คาร์บอนไฟเบอร์ ใช่ถูกลง
ผมเน้นย้ำนะว่าราคามันถูกลงแต่คุณภาพไม่ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับแล้วก็ upper หลักๆเลยนะตัวสวมเนี่ย ก็จะเป็นซอกผ้าถูกไหม
จะเป็นซอกผ้า
ตัวในตัว Ultra นะ
เป็นช่องใส่ลงไปเลย
ใช่เราก็ต้องยืดซึ่ง
ใช่
รองเท้าแบบนี้ส่วนใหญ่จะใส่ยากแต่ว่าก็ถ้าคนชอบก็เขาก็ชอบแหละแต่ถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ค่อยชอบใช่ไหมพวกกว่าจะได้ยัดเข้าไปนะแล้วก็ insole นะครับ
Insole ใครแงะ
คุณแงะอีกแหละ
เอาข้างเดียวกันแล้วกันเอาข้างนี้มา
ข้างเดียวข้างนี้ไปเนี่ยผมว่าแงะอย่างละข้างก็พอเพราะว่าตอนใส่ไม่สนุกเท่าไหร่คู่นี้
แงะกันอย่างละข้าง
<laughs> ใส่ยาก
ใส่ยากมากครับ
คู่นี้ยืมมานะครับขอบคุณน้องอ๋องด้วยนะที่ให้ยืมคู่นี้มาให้เราได้ดูกัน
มันก็จะเป็นซากอารยธรรมนิดๆนะครับเทียบกันเลย
ก็ เรียกได้ว่าโฟมลังปลารุ่นเก่านะฮะ
<laughs> กับโฟมลำปางรุ่นใหม่ครับผม
เห็นไหมคุณดูนะความแตกต่าง เราได้ TPU แค่นี้เองนะเมื่อก่อนรองเท้าก็จะเนี่ยทรงมันจะบิดง่ายนะครับ
ใช่กับตัวนี้ตัวใหม่
insole นี่คือ Ultra 2
นี่คือ Ultra 3ครับ TPU ที่ให้มา
นะใช่ตัวนี้ก็จะได้ TPU ที่เยอะกว่าเดิมนะแข็งแรงกว่าเดิม แล้วก็เป็นโฟมลังปลารุ่นใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะฮะ
บูมบูม
เนี่ยบูมสุดยอดจริงๆคุณแล้วก็นั่นนู่นนี่รายละเอียดต่างๆรองเท้านะก็ รุ่นนี้ คือตัว Ultra เนี่ยไม่ฮิตเท่าไหร่นะในรุ่นแต่ว่าคุณจะชอบ insole มัน
คุณจะชอบคุณจะรัก
แต่ว่า
insole มัน
แต่ upper เนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนจะไปใส่ตัวธรรมดากันมากกว่าซึ่งตัวธรรมดาก็มีเยอะแยะนะครับต่อยอดกันไปเยอะแยะซึ่งเราจะเป็นตัวที่เป็น2ที่แบบมีค่าแท็บใช่ไหมมีค่าแท็บมีการห่อสูงขึ้นมาของข้อเท้าในรุ่น2อะนะซึ่งมันเขาเรียกว่า DIY ได้เรื่อยๆสำหรับแบรนด์นี้คือแบรนด์นี้เขาเอาใจลูกค้าคุณผู้ชม นะครับเขาแบบรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรเขาก็ไปเสริมให้อะนะมันต่างจากเป็นตลาดใหญ่ที่เอาแต่ใจตัวเองนะครับ <laughs> แต่ว่า
นิดนึงนิดนึง
โดยรวมนะผมว่ามันปรับทุกอย่างแก้ไขทุกอย่างให้ดีกว่าเดิมจริงๆรุ่นนี้คือการพัฒนาของแบรนด์รองเท้านะคือเขาพัฒนาแล้วว่าคุณสามารถใส่ของที่ดีขึ้นได้ในราคาที่ถูกลงนี่ ตัวอย่างนะครับแม้กระทั่งบูมนะคุณภาพที่ดีขึ้นหนาขึ้นด้วยซ้ำให้ผมจับนี่คุณดูนะความหนามันคือ ความแน่นที่เรากดอะต่างกันเลยซึ่งมันให้ความสัมผัสที่ดีกว่า นะครับสุดยอด
Upper ให้มาก็
สำหรับ 8082 นะ
ใกล้ๆกันนะ
เนี่ยใกล้ๆกันแต่ผ้าอาจจะต่างกันอันนี้อาจจะเป็น่ผ้าซึ่งนานๆไปมันก็เหลืองเนี่ย
ใกล้ๆกัน ใช ใช่ครับ
ธรรมดาเพราะมันเป็นผ้าไงรองเท้าแบบนี้เราไม่ซักกันอยู่แล้วเนาะ
คาร์บอนไฟเบอร์ของ
มีแค่
8082 มีแค่ heel counter ครับแต่นั่นแหละคาร์บอนไฟเบอร์แข็งแรงครับ
heel counter ซึ่ง ใช่
แต่เหมือนกันกับ
2ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีมันดีแต่ว่า3กลับทำได้ดีกว่าเยอะ
8083 ใช่
ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับผมจะบอกว่าคือคุณคิดดูดิจาก TPU อ่ะคุณอัปเกรดมาเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ให้เราอ่ะ
มันจะคงทนขนาดไหน
ใช่ แล้วเราก็ได้ insole ที่มี TPU เพิ่มขึ้นมาด้วยโอ้โหยิ่งกว่าคุ้มถึงได้บอกไงซื้อซ้ำเถอะ
ซื้อซ้ำครับต้องซื้อซ้ำเท่านั้น
อย่างสุด
บอกเลยว่าคุ้ม
นะ คู่นี้เรียกได้เลยว่าว้าวจริงๆสำหรับ Wade นะ8083นะครับ ประมาณนี้เลยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ รวมคัดสรรข้อมูลคุณภาพมาให้คุณผู้ชมแล้ว ทีนี้
สนใจสั่งซื้อ
อ่ะคอมเมนต์มาแล้วกันนะผมจะไปตอบว่าซื้อที่ไหนนะ
หน้ารองเท้านะครับมีเบอร์โทรนะครับโทรไปจีนได้เลยครับ
ใช่มันมี detail
<laughs> เดี๋ยวมันมี detail อยู่นะครับ
นะ มันมีเบอร์รองเท้าไม่ใช่เบอร์รองเท้าเบอร์ของ
มีเบอร์เลยครับ
Wade อยู่นี้ด้วย
ใช่โทรไปจีนเลยครับ
เบอร์ของแบรนด์อ่ะ คุณถ้าคุณอยากรู้ว่าตอนแรกเราเคยเราลองโทรแล้วนะเมื่อกี้เราลองโทรกันก่อนจะอัดนะซึ่งมันไม่ให้เราโทรนะมันเป็นเบอร์โทรต่างประเทศ
เดี๋ยวไปเจอใต้คลิปก็ได้ครับ
เอาโอเคเดี๋ยวผมโทรไปแล้วถ้าเขารับผมจะบอกว่าเขาพูดว่าอะไรนะเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์มาบอกแล้วกัน
จะมีลิงก์สั่งซื้ออยู่
แล้วก็คลิปหน้าก็เดี๋ยวเจอกับตัว Regular นะ หลังจากที่ Ultra เราไปแล้วแล้วเดี๋ยว Regular ก็จะตามมานะซึ่งเราจะจัดให้เต็มๆว้าวๆเลยสำหรับรองเท้าบาสรุ่นนี้ทั้งสอง
ตัวเลกูล่าตัวอัลต้าผ่านไปแล้ว
gen นะสองรุ่น
สองรุ่นแล้วกัน
มันรุ่นเดียวกันนะมันเรียกว่าอะไรวะ สองระดับ
อัปเกรด
ตัวท็อปกับตัวรองท็อปฮะเน่เป็นไง
ท็อปกับตัวรองท็อป
โอเคนะเรียบร้อยสำหรับวันนี้นะลาไปก่อนครับใครอยากรู้อะไรคอมเมนต์มานะแล้วก็ฝากติดตาม
ครับผม สวัสดีครับ
Subscribe ให้ด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เยี่ยม